สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นวันที่ดาวศุกร์ย้ายราศีนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีกัน เดี๋ยวมาดูว่าดาวศุกร์ย้ายแล้วจะเป็นผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีกันนะคะ วันที่ 8 กุมภาพันธ์ ดาวศุกร์จะย้ายจากราศีมังกรมาอยู่ที่ราศีกุม อยู่ที่ราศีกุมเนี่ยจนถึงวันที่ 4 มีนาคม 2569 ทีเนี้ย ราศีกุมเนี่ยดาวเจ้าเรือนเนี่ยคือพระราหู ศุกร์อยู่เรือนราหูเนี่ยเขาเรียกคู่รุ่มหลงมัวเมาทีนี้คู่รุ่มหลงมัวเมาเนี่ยแต่ละคนน่ะรุ่มหลงมัวเมาในเรื่องอะไรเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปเนาะบางคนเนี่ยรุ่มหลงเรื่องการซื้อของสวยของงาม การทำศัลยกรรมเอง การของกินของใช้ รุ่มหลงการท่องเที่ยว รุ่มหลงในการ ในเรื่องของซื้อของออนไลน์ก็ได้ รุ่มหลงในเรื่องต่างๆที่แต่ละคนจะ ว่ากันไป แต่ทีนี้ดาวศุกร์ของคุณเป็นเรื่องอะไร ดาวศุกร์ของคุณเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระกะสุภะอยู่ในเรือนอริ กระดุมพระสุภะอยู่ในเรือนอริ เรามาดูกัน กระดุมพระอยู่ในเรือนอริ อริคืออะไร อริเนี่ยมันก็ เหมือนมีรายจ่าย บางคนเป็นรายจ่ายที่จะต้องถูก ถึงรอบวงรอบที่ต้องจ่ายไหม บางคนอาจจะจ่ายเรื่องของค่าประกันก็ได้ค่ะ หรือจ่ายอะไรที่เป็นงวดๆของคุณอะเนี่ยมันมีการให้ต้องจ่าย บางคนเนี่ย ช่วงนี้อาจจะเก็บเงินไว้อยู่ หรือบางคนรุ่มหลงในการซื้ออะไร นะซื้ออะไรของออนไลน์ก็ได้ราหูสั่งซื้อของเยอะของสวยๆงามๆเนาะหรือบางคนรุ่มหลงในการศัลยกรรมเอง รุ่มหลงในของการสายมู มูอะไรอ่ะคุณไปทำอะไรกันอ่ะ แล้วแต่ที่คุณไปทำบางคนรุ่มหลงในเรื่องการพนันขันต่อก็ได้ แต่อันเนี้ยบอกไว้นิดนึงว่า จะอย่าไปรุ่มหลงเรื่องพวกนี้มากเนาะ มันคือพูดถึงว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี คือพูดง่ายๆว่า บางคนน่ะรุ่มหลงลงทุนในเรื่องพวกนี้ ยังไงอ่ะไม่มีวันชนะพวกนั้นแน่นอน เพราะเขามีการล็อกเอาไว้แล้วล่ะ เขาอยากให้คุณชนะสัก10 ครั้ง พอครั้งที่11น่ะเป็นของเขาแล้ว เขามีวิธีนะคะ หรือบางคน ลุ่มหลงในเรื่องของ ซื้ออะไร ซื้อแบบ ลุ่มหลงเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยเงินไปจ่ายอยู่ตรงนี้เนี่ยแต่ทุกคนรู้แล้วนี่ว่าการเงินใช้ไปอยู่เรือนอริฉันต้องมีเหตุให้ต้องเหตุแห่งรายจ่ายเกิดขึ้นนะบางคนจ่ายเพื่อคนอื่นก็มี คุณบริหารจัดการให้ดีๆค่ะคุณบริหารจัดการกันดีๆเนี่ยคิดว่าการเงินคุณในเดือนกันยายนเนี่ย มีโอกาสที่จะ เก็บเงินอยู่ได้บ้างนะต้องบอกงี้นะอย่างเงี้ยก็ต้องดูนะคะเพราะแต่คนเนี่ยการเก็บเงินอยู่มากน้อยเพียงใดมันแตกต่างกันหรือแม้กระทั่งคนเราเนี่ยจะเสียเงินมากน้อยเพียงใดก็แตกต่างกันอยู่ที่พื้นเดิมของแต่ละคนเลยสมมติบางคนเนี่ยเป็นคนที่มีฐานะเป็นคนรวยพวกเนี้ยเขาอาจจะมีเสียเงินเยอะก็ได้บางคนหลักแสนก็มีแต่บางคนที่ทำงานกินเงินเดือนน่ะมันก็ไปตามเรทของเงินเดือนแล้วคนทำงาน ที่ รายได้เป็นรายวันมันก็ไปหมดไปตาม งานของเขานั่นแหละ รายได้ของแต่ละคนนะคะ ก็บริหารจัดการกันดีๆเนาะประมาณนี้นะคะ จะทำอะไรต่างๆเนี่ย ถ้ามันยังไม่จำเป็นจริงๆอ่ะเบรกไว้ก่อนอย่าเพิ่งซื้อหรือบางคนจะไปผ่อนอะไรก็ตามเนี่ยคิดดูให้ดีๆว่าคุณผ่อนตอนเนี้ย ข้างหน้าเนี่ยเฮ้ยเดือนหน้าเราต้องจ่ายเงินเท่านี้แล้วเดือนหน้าเรามีค่าอะไรหรือเปล่าเนี่ย ทำบัญชีรายรับรายจ่ายดูค่ะคุณจะได้เห็นกันนะคะทีนี้ดาวศุกร์คุณเป็นดาวเจริญสุภะใช่ไหมดาวเจริญสุภะอยู่เรือนอริ เราดูในเรื่องของความหมายสุภะแป๊บหนึ่ง สุภะเนี่ยยังเป็นตัวแทนของคุณพ่อก็ได้เจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ใช่ไหมคะ หรือเรื่องการประสบความสำเร็จเองการเดินทางไกลก็ได้เรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้ในเรื่องของ การ connection เองก็ได้ค่ะ หรือการค้ำประกันก็ได้ทีนี้คู่ลุ่มหลงเนี่ย เรายกตัวอย่างเช่นเนาะให้มองเห็นภาพ สุภาพเนี่ยหมายถึงการประสบความสำเร็จก็ได้ เรามองในมุมบวกก่อนถ้าคุณต้องการในเดือนนี้ไม่รู้ว่าคุณลุ่มหลงทำอะไรคุณต้องการประสบความสำเร็จเกิดขึ้นในเดือนนี้นะ บางที คุณอาจจะต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่นไหม เพราะการประสบความสำเร็จแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกันเพียงแต่ว่าให้ใจเย็นๆในสิ่งที่คุณทำอ่ะไม่รู้คุณต้องการอะไรของคุณอ่ะ ใจเย็นๆ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ต้องรีบร้อน แล้วก็ดูว่าสิ่งที่คุณต้องการประสบความสำเร็จนั้นน่ะ คุณเพิ่งเริ่มทำหรือคุณทำมานานแล้ว และการประสบความสำเร็จคนบอกเลยว่าไม่เหมือนกัน ประสบความสำเร็จมากน้อยแตกต่างกันไปอย่างบางคนน่ะถ้าพื้นเดิมคุณน่ะดาวศุกร์คุณได้เขาเรียกว่า ได้ตำแหน่งเป็นนิจเป็นปะ เกษตรในทางโหราศาสตร์นะและรอบอายุคุณประมาณ30ปีเนี่ยดาวศุกร์คุณได้ตำแหน่งที่ ไม่ดี อย่างเงี้ยบอกเลยว่าการประสบความสำเร็จคุณน่ะ เหนื่อยแน่นอน ประสบความสำเร็จเหนื่อยแน่ต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่นหลายเท่าตัว นะคะหรือ พื้นเดิมคุณดาวศุกร์คุณเป็นราชาโชคนะเป็นราชาโชครอบอายุคุณเนี่ย30ปีเนี่ยดาวศุกร์คุณเนี่ยได้ตำแหน่งที่ ดี บอกได้เลยว่า โอกาสประสบความสำเร็จของคุณเนี่ย มาอย่างง่ายๆเลย บางทีมีคนนำมาเสนอคุณเลย ประสบความสำเร็จแบบง่ายดาย ไม่เหนื่อย อย่างเงี้ย เห็นไหมคะ คนเราเนี่ยมันจะแตกต่างกันที่พื้นเดิมจริงๆนะ แต่ทีเนี้ย เรารู้แล้วว่า มันแตกต่างกันที่พื้นเดิม แต่ในปัจจุบันเนี้ย ในเรื่องของเราดูที่ปัจจุบัน ให้คุณคิดถึงว่า ไม่ว่าสิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จอะไรเนี่ยก็ตาม สิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้การประสบความสำเร็จคุณอะในเดือนในกรอบระยะเวลาเนี้ย ให้ตั้งใจทำให้ดีที่สุด ไม่ว่าผลนั้นจะออกมาเป็นอย่างไรก็ตาม ถึงออกมาแล้วเราประสบความสำเร็จไม่ได้ดังที่เราตั้งใจไว้ ก็ไม่เป็นไร ครั้งหน้ามีทำใหม่ เราทำงานเราไปเรื่อยๆค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนเนาะ เพราะมันต้องประกอบหลายๆอย่างด้วยนะ การประสบความสำเร็จของแต่ละคนใช่ไหมคะ ระยะเวลาที่เราทำมากับระยะเวลามันก็มีส่วนเกี่ยวข้อง เราเพิ่งทำตอนนี้ไหม หรือเราทำมานานแล้วไหมใช่ไหมคะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของเปิดตัวสินค้าตัวใหม่เนี่ย มันก็มีเรื่องของหลายๆอย่างที่เข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะทำให้ประสบสำเร็จมากน้อยไม่แตกต่างกันไปค่ะ แต่เพียงว่า อย่าท้อ ขอให้ทำไป ตั้งใจทำกันให้ดีๆ เนี่ย จะประสบความสำเร็จมากน้อยเพียงใด ไม่เป็นไร และเราก็ อย่าไปยึดติด เราจะไม่เกิดความทุกข์ นะคะ มันก็ต้องใช้หลักของพวกหลักธรรมะเข้ามากล่อมเกลาจิตใจเรานี่แหละ เราจะได้ไม่เสียใจตรงนั้นด้วยนะคะนะ ทีนี้ถ้ามองในมุมลบบ้าง มุมลบเนี่ย อริคือปัญหาอุปสรรคโรคภัย คืออะไรล่ะ สิ่งที่คุณ อยากประสบความสำเร็จเนี่ย มันอาจจะเกิด จากบุคคลอื่น เกิดจากใคร ศัตรูเก่า ศัตรูใหม่ คู่แข่งขันทางการค้า เจ้าหนี้ก็ได้ หนี้สิน หรือ บุคคลอื่น หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย เป็นปัญหาในการประสบความสำเร็จของคุณเอง คุณก็ดูว่ามันคืออะไร ตรงนั้นน่ะ ถึง บางทีอ่ะ เป็นเรียกว่า อยู่ในเนี้ย คู่รุ่มหลงมัวเมา มองว่าประสบความสำเร็จแน่ แต่อาจจะช้าหน่อย ต้องใช้เวลาหน่อย ไม่ต้องกังวล นะ เพราะบางคนต้องมีความกังวลแน่เลย อยากประสบความสำเร็จเร็วๆ อยากเลย ก็เนี่ย ทำไป เรื่อยๆ แบบที่บอกอ่ะ ไม่ต้องไปยึดติด สิ่งที่คุณทำมันมีโอกาสประสบความสำเร็จนั่นแหละ หรือบางคนน่ะสิ่งที่คุณทำอ่ะมันอาจไปเจอปัญหาอะไรล่ะ บางคน อาจจะปัญหาในเรื่องของ มีเหตุการณ์อะไรหรือเรื่องสุขภาพเราเนี่ยแหละเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกัน สุขภาพเราเนี่ยอาจจะทำให้เรา เป็นตัวปัญหาให้เราได้ ทำให้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยมันช้ามาอะไรไปนะคะ อันนี้ดูนะ แต่คนไม่รู้ว่าคุณต้องการอะไรกันประสบความสำเร็จคุณเนาะ ทีนี้ถ้ามองอย่างฝากไปนิดนึงว่าสำหรับบางคนที่เป็นตัวแทนของคุณพ่อ ถ้าใครมีคุณพ่อหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในความดูแลของคุณเองอ่ะ ก็ต้องดูแลว่าเขาอ่ะ อาจจะเป็นปัญหาคุณเองก็ได้ หรือเขาไม่สบายก็ได้นะคะ นี่ต้องไปดูนะแต่ละคนนะคะ ทีนี้อีกมุมหนึ่งเนี่ย ดาวศุกร์ก็ยังเป็นตัวแทนเรื่องของการเงินกับ เรื่องความรัก ซึ่งมันตรงตัวของคุณแล้วเรื่องการเงิน ก็มองว่าบางทีนะ อาจ การประสบความสำเร็จคุณเองเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของเงินเข้ามาก็ได้ แต่มากน้อยแตกต่างกันไปนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรัก ความรัก มองงี้ บางคนเนี่ย คนมีคู่เนี่ย ถ้าคุณรุ่มหลงความรักของกันและกัน คือสามีภรรยาเนี่ย ที่มันไม่ผิดกฎหมาย อันนี้คือทำให้ความรักเนี่ยมันมีความสดชื่นเกิดขึ้นเนาะ จะรุ่มหลงพากันท่องเที่ยวกินหาซื้ออะไรกินก็ว่ากันไป หรือบางคนเนี่ย อาจจะเป็นการงอนกัน ถึงหวงกัน เรียกว่าน้อยอกน้อยใจกัน คือปรับความเข้าใจค่ะ มันจะได้ไม่มีเกิดปัญหาเกิดขึ้น แต่ทีนี้ถ้าเราบอกว่าถ้าตัวคุณเองหรือคู่ครองคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์เนี่ย อาจจะเป็นคนอื่นมารุ่มหลง ทีนี้ถ้าคนอื่นมารุ่มหลงคุณน่ะ หรือคู่ครองคุณเองอ่ะ ถ้าเราไม่ก้าวขาออกไปอ่ะ ปัญหาความรักเนี่ยมันไม่มีนะ หรือ ตัวคุณ คู่ครองคุณเอง ไปรุ่มหลงอะไรล่ะ รุ่มหลงบางคนรุ่มหลงพวกของกินของใช้ท่องเที่ยวซื้อของออนไลน์เนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นปัญหานะ ซื้อมากไปเนี่ย มันก็เป็นปัญหาได้เรื่องของการเงิน ใช่ไหม เพราะการเงินก็อยู่เรือนอริเนี่ยมันมีรายจ่ายเยอะ มันอาจจะให้ทำทะเลาะกันได้ หรือทำให้เกิดมีสินหนี้สิน เพราะว่าบางคนไปกู้เงินอย่างเงี้ย มันก็มี อันนี้เราระมัดระวังนิดนึง แต่บางคนเนี่ย ไปรุ่มหลงในเรื่องของ เพศตรงข้ามอย่างเงี้ย อันนี้เราระมัดระวังนะ ถ้าเป็นเพศตรงข้ามก็แบบที่บอกอะ เรารู้ตัวแล้วว่าเราแต่งงานแล้ว เราไม่ก้าวขาออกไป ปัญหาเรื่องความรักไม่มีแน่นอน เพราะว่า เรื่องความรักเป็นเรื่องของคนสองคนที่ต้องบริหารเรื่องความรักให้ดีๆนะคะ ก็อันนี้ต้องไปดูที่สถานการณ์แต่ละคนแล้วเนาะ ทีนี้มองคนโสดมั่ง คนโสดเนี่ยอาจจะเจอจากการเดินทาง การท่องเที่ยวเอง หรือเจอจากผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำให้ก็ได้ แต่ทีนี้ เช็คดูกันให้ดีๆนะคะ ว่าคนนี้ เขาเป็นแบบไหน เขาเลิกกับคนเก่าแล้วหรือยัง เขามีพันธะใดๆเกิดขึ้นไหม มีปัญหาเรื่องหนี้สิน มีปัญหาเรื่องสุขภาพไหม เช็คดูกันให้ดีๆค่ะ อย่าเพิ่งไปรุ่มหลงอะไรมากมาย เพราะว่าคู่นี้ ดาวสองดวงนี้ เวลาเขาเจอ เขาเจอกันเนี่ย เขาจะมีแรงดึงดูด เกิดขึ้น ก็ต้องระมัดระวังเรื่อง มีการที่ต้องแบบตัดสินใจไปใช้ชีวิตคู่อยู่กันก็มี หรือมีเหตุให้ต้องไปใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันก็มีนะคะ สำหรับดาวสองดวงนี้เนาะ ก็ให้ใช้เวลาหน่อย ใครหาคู่ผ่านแอปเหมือนกันค่ะ ใช้เวลาเหมือนกัน หรือคนที่ความรักผิดหวังตลอดเนี่ย คุณลองไปดูดวงดูว่าเรื่องความรักดีไหมความรักดีก็มีไป ความรักไม่ดีไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินการเลี้ยงดูพ่อแม่เถอะค่ะ คุณจะไม่พบความผิดหวัง มีเวลาแล้วไปพัฒนาหน้าที่การงานให้เจริญเติบโต ให้ได้ตำแหน่งที่ดีที่สุดที่คุณอยากได้ หรือใครจะตัดสินใจใช้ชีวิตคู่เนี่ย ลองถามใจตัวเองที่ดีว่าพร้อมที่จะทำหน้าที่สามีภรรยากันหรือยัง ครอบครัวคุณครอบครัวเขา ต่างชาติต่างศาสนาไหม ศาสนาเขามีข้อจำกัด นิสัยไลฟ์สไตล์ด้วยนะคะ อันนี้ดูกันให้ดีๆนะ ทีนี้ถ้าเรามองเรื่องของหุ้นส่วนมั่ง หุ้นส่วนเนี่ยอาจจะมีใครเขาชวนคุณลงทุนหรือคุณไปลงทุน เขาเรียกว่าคุณชวนคนอื่นลงทุนอะไรเนี่ย ดูให้ดีๆค่ะ ว่ามีการลงทุนแบบนี้เกิดขึ้นไหม แล้วช่วงนี้ ช่วงทอง มันอาจจะมีใครมาแอบอ้างก็ได้ ถ้าลงทุนทองตอนนี้ได้เท่านี้มากได้อะไรอย่างเงี้ยนะ อันเนี้ยพิจารณาให้ดีๆ ทุกอย่างอะ ถ้าคุณจะลงทุนอะไรก็ตาม ขอให้ทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นการป้องกันไว้นะคะ หรือไม่ใช่ส่วนเราไม่ใช่เรื่องความรักละ คุณมีการซื้อมาขายไปไหมนะ รุ่มหลงการซื้อของออนไลน์เนี่ย คุณก็ต้องดูว่าสินค้านั่นน่ะของคุณเป็นไง มันตรงปกไหม มันเป็นแบรนด์เนมจริงไหม หรือเป็นของก๊อปไหม หรือมันเป็น เขาเรียกว่าส่งแล้วของฉันมันหายไปไหม ส่งครบจำนวนไหม นี่ทุกคนก็ต้องเช็คดูนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะคะ ก็วันที่คลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่มาชมคลิปกดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ